อยาท้องทองกันเนาะนี่ประทังแก้หนาวแก้หนาว <laughs> <laughs> สบายดีอ่าภารกิจพิชิตภูตยุอาซีซั่น2เนาะพี่น้องบัรยากา้าตอนกลางคืน พอดีมาฮอตเอาค่ำๆเนี่ยก็เลยบบได้ท่ายวนรยกาะตอนค่ำให้พี่น้องเบิ้งแล้วมาฮอตสอนค่ำแล้วก็พากันกางเต็นท์นี่ก็กางเต็นท์กางเต็นท์แล้วแล้วก็ไปหาลงหาป่าน้อยนึงเมื่อกี้นี่แล้วก็พากันขึ้นมาพักผ่อน เพ่งว่าบรรยากาศปีนี้ก็ยังหนาวคือโต๊ยน,น,น้องหนุ่ยฟังเสียงน้ำตกมีท่างเต็นท์นนหาาน,น้าต่างเนาะอีพวกเขากาั้เป็นแคมน้ำเลยอยู่กันโตแคมน้ำเนาะสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยอันนี้มาเต็นท์ของเขาเป็นแฉมน้ำเต็นท์กับเกี่ยวม,มาตั้งแต่บ้านเลยเนาะนี่เป็นเต็นท์ทหาร อันนี้ก็จัดจำหน่ายเดอ้อพี่น้องเดอ้อคอมเมนผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทางาร้านเฮียก่อนเนาะเป็นจัดจำหน่ายนะบริการให้ผู้ใดที่ว่าสนใจอยากไปมาเที่ยวป้าคือ,อยังซีแล้ว็นอนป้ากางเ,เต็นท์เลยกระจมไทยสามารถติดต่อกันไไ้เนาะมีเต็นท์มีทุกขนาดให้เลือกอ่าตอนนี้กินยาท้องๆกันเนาะ ประทังแก้หนาวแก้หนาวถึงจะจี้กันอุ้ยในเดินทางนี่ทั้งวะนี่จะของซ่องด้วยนะหน้าสารเล้าใต้ยนะลืมแนะนำปีนผู้ปีนผขาพระมดา วันนี s. <S ้พวกเราจะนอนแคมน้ำกับดังไปเนาะเดี๋ยวจะน่อยนิดกับชิบไปพาจับแจ้งกินเพราะหาปลาได้โอ้ได้หลายเจ้าใช้ปลามาโชว์ผลงานดูนี่มีทั้งปลาทั้งหอยทั้งกุ้งนี่น้องพอดีได้พอแรง โอ้ไปใช่มวัเดี๋ยวมืออื่นอันเส้าเนาะเป็นเป็นมืออื่นเส้านี่พวกเขาจะอันพาไปที่ตามเบื้องบรรยากาศไปยามโบแมนไปยามกับหนูเออเขาวางกับหนูไว้แคมส่วนกาแฟพวกเขาเนาะแล้วมันลุ้นน้ำกันว่ามืออื่นนี่ซสีอันมานจักโตบอสีอักลาบบอจากหลังนี่เนาะ เรามาติดค่อยมาติดตามกันเนาะเอาไว้ติดตามอันคลิปต่อไปเด้อเอาคลิปนี้ศิลาไปก้อนตอนกลางคืนนี่เดี๋ยวมื่ออื่นเ้าค่อยพบกันเนาะ